กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดย Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้จะมากดดันกับร้านเส้นใหญ่เฮาส์ของคุณปูดำแต่คำว่าเส้นใหญ่นี้หมายถึงก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หรือผู้ทรงอิทธิพลก็ไม่ทราบเราต้องสอบถามเจ้าของค่ะว่าคำว่าเส้นใหญ่นี้มาจากไหนเด้ออ้ามด่วนปฏิบัติการ
สาเหตุที่ตั้งชื่อเส้นใหญ่เพราะว่าบางทีเราเห็นผู้ใหญ่บางท่านมาขอก่อนคนนั้นก็ขอก่อนคนนี้ก็ขอก่อน
โอ้เส้นใหญ่เยอะมากเลย
อ่าเราก็เลยตั้งชื่อล้อเลียน
อ๋อเข้าใจละเรียกว่าใครอยากมาทานร้านนี้เส้นใหญ่ทุกคนเลยใหญ่ทับใหญ่อ๋ออย่างนั้นนั้นพี่เปลี่ยนชื่อนะคะชื่ออิทธิพลค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ <laughs>
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังมากคือก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกอะไรลูกชิ้นอะไรนะ
มีลูกชิ้นแซลมอนมีลูกชิ้นปลาแต่ว่าที่เด็ดสุดคือเราทำซอสเองพี่แหนซอสเราเคี่ยวทิ้งสามชั่วโมงแล้วเราไม่ได้ใส่สีไม่ได้ใส่อะไรที่ทำให้เกิดสีเป็นสีแดงๆเหมือนเย็นตาโฟทั่วไป
แซลมอน อ๋อที่ปู ใครคิดเนี่ย
จริงๆแล้วเป็นมีปูมีแม่แล้วก็มีพี่อีกคนที่เป็นผู้จัดการเก่าตั้งช่วยกันคิดค่ะไปทานทั่วราชอาณาจักรเลย
นี่ดูหอยนี่หอยหนูอักเสบมาก โอ้ยพี่เห็นหอยแล้วหนูขาไปโดนอุบัติเหตุอะไรมาเปล่าคะอักเสบอวบอิ่มมาก
ค่ะจริงแล้วเราจะบอกว่าเราเนี่ยแบบชามนี้แล้วคุ้มเลยค่ะอิ่มแล้วคุ้มค่ะ
กินน้ำลายกินน้ำลาย
เย็นตาโฟเศรษฐีค่ะชามนี้
เศรษฐีใช่ไหมคะโอ้วันนี้เหมาะสมกับพี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs>
เศรษฐีนีค่ะ พี่เห็นที่อื่นนะหั่นชิ้นนิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่นี่แผ่มาเลยนะคะนอนแผ่มาเลยนะคะ
ทีนี้ให้แล้วคุ้มค่าค่ะแล้วก็พริกตำก็อย่างที่พี่แหนเห็นค่ะคือเราก็ให้เยอะแยะเห็นแล้วไม่ใช่แบบมาซอยๆบางๆแล้วก็ทานแล้วก็ไม่อิ่มต้องสั่งชามสองชามสามที่ให้แล้วปุ๊บเวลามั่นใจว่าโต๊ะนั้นพอใจกันเห็นแล้วก็ happy
แต่พี่ชอบรู้มา
ค่ะเกี๊ยวหวานหมูเนี่ยคุณแม่ตำพริกแกงเองแล้วก็ถ้าเกิดคนมาทานจะบอกว่าอุ้ยเหมือนแบบคุณย่าคุณยายทำให้ที่บ้านเพราะรสชาติจะเข้มข้นคือที่บ้านเนี่ยอาหารจะรสชาติแบบเราทำทานเองที่บ้านแต่เพียงเราต้องจ่ายตังค์เท่านั้นเอง
โรตี อันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะลองชิมเพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนชอบกินโรตี
เอาเลย อ่า
มาก
ค่ะ
เอ๊ะอย่างนี้พี่สั่งใส่นมก็ได้เนาะ
บางคนบางทีทานเหลือขอนมข้นก็มีจริง
ใช่ นี่หมูใช่ไหมคะอ่าโอเค
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะพี่แหน
นี่คนพักเลยอย่าน้ำลายไหลนะพอดูแล้วเนี่ยท่าทางก็หน้าตาดีเดี๋ยวต้องดูก่อนว่านิสัยดีไหม
ค่ะ
ขอบอกหมูนุ่มมาก
ค่ะ
เหมือนถูกซ้อมมาอันนี้พี่ให้กดดันอ่ะน้องภูทำด้วยพร้อมกันกดดัน
ดันนี้ <laughs>
โปรดอย่าอิจฉานะคะเพราะว่าดูสิคะทุกอย่างสมกับมหาราณีเศรษฐีกินค่ะ พี่ดูลูกชิ้นก่อนนะเพราะว่าพี่ว่าอร่อยมากจริงๆเพราะว่าเป็นไงอ่ะคือน้ำมันอร่อยมันหวานอ่ะกินกับข้าวได้เลยเป็นเย็นตาโฟที่กินกับข้าวได้ค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พี่เป็นคนชอบกินหือกล้วยมาก
ค่ะ
พี่กินมาทุกย่านและเยาวรงเยาวราชเป็นหือกล้วยที่ร้านไหนพี่ไม่รู้
ค่ะ
แต่เป็นร้านที่มันมีกลิ่นอายของหือกล้วยจริงๆ
ค่ะ จะเรียนอย่างนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วร้านเราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าทำเข้าไปถวายในวังหลายครั้งหลายหนด้วยความที่ว่าลูกชิ้นปลาเราเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้คือไม่ได้ผสมแป้งมากท่านก็โปรด
เหรอ มันมีส่วนกุ้งผสม
ค่ะ
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยกินแล้วเป็นแป้งเป็นฟึบฟึบฟึบนะนี่แสดงว่าเป็นคนที่คัดเลือกดีมากมีหน้าผู้ชายถึงไม่มีเลย
ค่ะ <laughs> ว่าเกี่ยวกันไหมเนี่ย
มีแต่คัดทิ้งคัดทิ้ง เพราะว่าจริงๆเพราะว่าของที่อย่างเขาคัดมาหมดเลย
ค่ะ
<coughs> คัดเข้ามาบ้างก็ได้นะคะไม่ได้คัดออกคัดออกตลอดเวลา
ค่ะ คัดออกอย่างเดียว
ใครที่ไม่เคยมาทานเส้นใหญ่เฮาส์ของคุณปูดำนะคะ
ค่ะ
ทานได้เลยค่ะอยู่ใกล้นิดเดียวเองนะคะวิภาวดีเท่าไหร่นะคะ
วิภาวดีหกสิบค่ะ
หกสิบเข้ามายังไงน้อง
แยก สิบแปดขีดหนึ่งขีดสอง ค่ะเปิดจันทร์ถึงเสาร์ เก้าโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
กดดัน
จันทร์
นอกจากเรื่องของความสวยระดับประเทศ ร้านเส้นใหญ่เฮาส์ของคุณปูดำสรารัตน์ก็โด่งดังระดับประเทศเช่นเดียวกันค่ะ นั่นเป็นเพราะรสชาติของอาหารที่อร่อยล้ำกอบกับบรรยากาศที่รื่นรมทำให้คุณแหนนะจ๊ะของเราถึงกับออกอาการกดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
เนตรเฉลียงอะไรจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะวันนี้จะมาเนี่ยเฉลียงอะไรจ๊ะบอยท่าพระจันทร์ อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าเขาคือใครไม่ต้องบอกค่ะเซียนพระแต่ทำไมอยู่ที่สนามบอลเดี๋ยวเราไปเนตรเฉลียงพร้อมๆกันนะคะว่าทำไม
ถ้าเอ่ยถึงบอยท่าพระจันทร์รับรองค่ะว่าหลายคนคงรู้จักเขาในนามเซียนพระนายก แต่น้อยคนนะคะที่จะได้รู้ว่าเขามีเอี่ยวกับวงการฟุตบอลวัยกระเตาะกันด้วย คุณแหนนะจ๊ะของเราก็เลยขอสัมภาษณ์แบบ Exclusive กันเลยค่ะ
ทำไมถึงเป็นบอยท่าพระจันทร์
คือจริงๆแล้วเนี่ยในตลาดพระหรือคนที่นิยมพระเครื่องเนี่ยส่วนใหญ่ทุกๆคนก็จะอยู่ที่ท่าพระจันทร์เมื่อประมาณสักยี่สิบปีแล้วคนที่มีความเชี่ยวชาญก็จะอยู่ใช้ฉายาคำว่าท่าพระจันทร์ต่อท้าย
อ๋อหมดเลย ก่อนที่ไปเป็นเซียนพระเนี่ยเคยถูกหลอกมะ
ผมว่าในวงการพระเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นพระหรือคุณสะสมพระหรืออยู่ในจุดจุดนี้ไม่มีเซียนพระหรือคนที่ประสบความสำเร็จคนไหนไม่เคยโดนพระปลอมแต่ถ้าในส่วนตัวของผมเนี่ยในวงการที่เป็นมาตรฐานจริงๆเนี่ยพระแท้ต้องแท้ทั้งวงการมันจะมีการจัดประกวดมีการ certificate ว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้คือแบบนั้นมีความมาตรฐานมากกว่าแต่อย่างผมถามว่าผมเคยโดนพระปลอมไหมอ๋อธรรมดาตราบใดที่คุณยังถือกล้องส่องพระ
ถ้าสมมติว่าบอยเกิดพลาดไปให้เงินไปแล้วนะบอยไปคืนเขาไหม
ไม่เคยคืนเลยผมเช่าพระมาตลอดผมอยู่วงการมายี่สิบเอ็ดปีเนี่ยแรกๆ สองสาม ปีแรกคืนแต่สุดท้ายเขาต้ม
เขาหลอกเรา
เขาหลอกเราแล้วเราไปคืนเขาเขาก็ไม่คืนวันนี้วันที่เป็นบอยท่าพระจันทร์เนี่ยเวลาที่เราเช่าพระก็ตามถ้าหากว่าเราเช่ามาแล้วปลอมนั่นหมายถึงว่าองค์นั้นจะเป็นอาจารย์เราเลยนะต้องบอกก่อนว่าพระที่ส่วนใหญ่ที่เช่ามาแล้วไม่แท้จะเป็นพระที่เราไม่เชี่ยวชาญถามว่าทำไมไม่เชี่ยวชาญแล้วคุณเช่าทำไมมันจะได้เกิดความเชี่ยวชาญในอนาคต ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะทำให้คนเชื่อเราได้ต้องทำให้เซียนพระเชื่อเราก่อนถ้าเซียนพระยังไม่เชื่อเราคนธรรมดาไม่มีใครเชื่อเราหรอก
เพราะว่าเซียนพระเข้ามาเข้ามาหาบอยใช่ไหมอุ้ยปลื้มนะบอย
ถูกต้องครับ คือคนในวงการน่ะที่เป็นที่ที่เป็นเซียนเหรียญในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเจอปัญหาในเรื่องของเหรียญนะก็จะมาปรึกษาผมคือ
เอ๊ะบอยพี่มองไปบอยมามามีใครเรียกตูนบอดี้สแลมไหมเนี่ยเหมือนตูนมากเลยมองไปมองมา
<laughs>
คุยอยู่กับตูนแล้วเปล่า พี่เห็นเด็กๆเล่นเมื่อกี้เสียเงินมะ
ไม่เสียฮะ
ฟรีเลยเหรอ
คือคือต้องบอกก่อนว่าจุดประสงค์ของการทำสนามบอลของผมเนี่ยเริ่มแรกมันเกิดจากที่ผมไปชอบไปเตะฟุตบอลตามสะพานพุทธส่วนใหญ่ผมก็จะไปเตะบอลที่นู่นเพราะเนื่องจากมันไม่มีสนามให้เช่าเตะไปเตะมามีเรื่องหลังจากที่มีเรื่องหลายๆครั้งก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งเรามีศักยภาพหรือมีเงินพอที่สามารถสร้างสนามบอลด้วยตัวเองก็อยากจะสร้างสนามฟุตบอลขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราก็จะไม่ไปเตะกับคนอื่นละเราก็เตะของเราเองหมดเรื่อง
เตะของเราเองเออ
และรวมถึงถ้าสมมุติเรามีสนามบอลเราคิดว่าเออถ้าเรามาสร้างนักกีฬาหรือสร้างสรรค์บอลให้กับเด็กเอาโค้ชมาสอนเอาเสื้อผ้ามาแจกให้กับเด็กๆที่ขาด
นี่ทำทีมด้วยไหม
ถ้าทีมใหญ่ไม่คือผมทำทีมเด็กฮะบางทีก็ไปแข่งตามละแวกแถบนี้บ้างชลบุรีบ้างศรีราชาบ้าง
สมัยนี้เขานิยมทำทีมกันนะ
โอ้ต้องต้องมีตังค์เยอะครับผมยังไม่มีตังค์เดี๋ยวรอขอพี่แหนหน่อยได้ไหมครับ
โอ้แต่แล้วถ้าบอยไม่มีเงินนี่พี่คงเป็นยาจกแล้วเนี่ยโอ้
<laughs> คืออย่างเด็กที่มาเรียนเนี่ยมาเรียนฟรีครับผมจัดในวันที่มาเรียนฟรีนะฮะวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็วันอาทิตย์สี่วันที่จะเอาเราโค้ชเป็นอดีตนักบอลทีมชาติอย่างเงี้ยมาสอนให้กับเด็ก เด็กจากที่เนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยไปติดเมืองทองบางกอกกล๊าสทีมชาติเยาวชนหมายถึงเก้าปีสิบปีสิบเอ็ดปีสิบสองคือสโมสรเหล่านี้รับไปแล้วก็ไปเลี้ยงดูเลยมีเงินดงเงินเดือนให้เขาก็เคยถามมาว่าทำไมคุณบอยทำแบบนี้คุณไม่เอาตังค์เหรอผมจะเอาตังค์ทำไมในเมื่อเด็กไปเจอที่ที่ดีกว่า
ใช่ เออเล็กน้อยๆเออ
เขามีอนาคตที่ดีกว่าแล้วถามว่าเด็กเหล่านี้พอมันเติบโตไปแล้วเนี่ยเขาจะนึกถึงเราขนาดไหนอย่างผมไปเมืองทองไปเมืองทองเสร็จปุ๊บเจอเด็กเหล่านี้โอ้พี่บอยครับโอ้ผมเป็นเพราะพี่บอย
เราปลื้มนะโอ้โห
คุณภูมิใจครับภูมิใจครับ
คำนี้นะแต่ถ้าเกิดพูดว่าก็เอาเงินเราไปแล้วนี่อ่ะ
ใช่ครับ อ่าจบเลย
จบ
อย่างในสนามเนี่ยมีเด็กที่วนเวียนมาแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ห้าร้อย คนมาปั๊บปิดยิ่งถ้าปิดเทอมมาบึมเลย
ตายแล้วบอยบอยดีจังเลยอ่ะเพราะว่าเด็กๆแถวนี้นะคะไม่ต้องฝากเลี้ยงนะคะเนอร์เซอรี่ค่ะมาถึงที่ที่บอยเนี่ยค่ะ ตอนนี้พี่รู้ว่าบอยอ่ะสนใจเล่นหุ้น การที่เราลงทุนพระกับเล่นหุ้นเนี่ยความเสี่ยงและก็กำไรอะ
คือต้องบอกก่อนว่า
อะไรมากกว่ากัน
ในวงการพระเนี่ยถ้าแท้แล้วคือจบมันไม่เสี่ยงแต่หุ้นมีความเสี่ยงสามารถกำไรและขาดทุนได้ในช่วงเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีตอนเช้ากำไรห้าล้านตกบ่ายขาดทุนสี่ล้าน
กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเป็นคอนเซปต์ที่ใช้ได้กับเซียนพระหน้ายกอย่างคุณบอยท่าพระจันทร์กันเลยค่ะเพราะทันทีที่รับผิดชอบตัวเองได้ก็ตามมาด้วยการรับใช้สังคมบอกได้คำเดียวว่าคุณบอยคะเป็นผู้ชาย perfect ค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะกรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ